เนาะ เผ็ดยั่วๆ เนาะ อืม ดับคาว เครื่องปรุงนะ ใส่เลยครับ ใส่ ผัดสมุนไพรนะ พี่น้องเครื่องผัดเผ็ดนะ นี่ พริกไทยอ่อน ขิง แล้วก็พริกหยวกนะเครื่องผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาดูกันครับผม พี่น้อง ไฟก็ติดรอละเอา เดี๋ยวก่อนจัดเครื่องก่อนพี่น้องเตรียมเครื่องก่อนเนาะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีนี่ พริกหยวก พริกไทยอ่อนครับ พริกสด สดใส่นิดนึงก็พอแล้วพี่น้องเราใส่พริกแกงด้วยนะ เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง พี่น้อง กะเพราแดงนะพี่น้องนะนี่ หรือว่าผักอีตูเนาะนี่ เอาแล้วก็ล่างนะพี่น้อง เตรียมไว้นะพี่น้อง นี่ครับผม ผัก ใบกะเพรานะ เตรียมไว้ผัดเผ็ด ส่วนนี้พี่น้อง ล่างก่อนครับ ล่างสักหน่อย เครื่อง พริกแกงเผ็ดพี่น้อง แล้วก่อนไม่มีเวลาตำนะพี่น้องนะ ก็ จัดกันไปเลย นี่พี่น้อง เครื่องพริกแกงเนาะ เผ็ดยั่วๆ เอา พริกแกง ปลาไหลพี่น้องใส่เลยครับผมเนาะ อืม ใส่เลยครับ เอาไว้ไว้ให้สุกนิดนึงพี่น้อง สุกสักแป๊บนะ พี่น้อง ดับคาว ดับคาวนิดนึง ฮึบโอ้โหไม่ขึ้นเลยพี่น้อง ดับคาวนะ อันนี้คือดับคาวนะพี่น้องนะ ตอนนี้เนื้อปลาก็ เริ่มจะสุกแล้วพี่น้อง ที่เราล้างไว้นะพี่น้องเครื่องปรุงนะ ใส่เลยครับ ใส่เลย ข้นพริกนี่ไม่ต้องเด็ดออกนะพี่น้อง แก้ปวดท้องอย่างดีเลย นี่คือตำราโบราณโบราณนะพี่น้องนะ ผัดเผ็ดอ่ะพี่น้อง ยั่วๆครับผม ผัดสมุนไพรนะ มีขิงมีข่าตะไคร้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยมาปรุงกันพี่น้อง มาปรุงกันนะ น้ำปลาหนึ่งช้อน นิดนึงพี่น้องกลัวจะไม่เค็มเนาะ อ่ะ ผงชูรสพี่น้อง ขาดไม่ได้มากอร่อย หนึ่งช้อนพี่น้อง ผงรสดีพี่น้อง นิดนึงไม่ต้องหลายนะ อืม มะขามเปียกพี่น้องดึงรสชาติความเปรี้ยวนิดนึง ใส่ลงไป ดึงรสชาติเนาะให้มันเปรี้ยวนิดนึงพี่น้อง เปรี้ยวดับคาว เนาะ ใช้ได้แล้วพี่น้อง ตัวเราก็ปิดไว้สักนิดนึง ให้มันอบนะเพื่อนนะ ปิดไว้ให้มันอบนิดนึงครับ ให้มันอบให้เนื้อมันสุกนะให้เนื้อปลาสุกเต็มที่นะพี่น้องนะ อ่ะเปิดดูกันครับ โอ้โห น่ากินแล้วพี่น้องน่ากินแล้ว สูตรนี้ไม่ต้องชิมเลยพี่น้อง ครับผม เนาะขาดไม่ได้เราเตรียมไว้คือใบกะเพรานะพี่น้องนะ ใส่เลยครับ ใส่เลย ปิดฝา ยกลงเลยพี่น้องใช้ได้ครับผม สูตรเด็ด ไม่ต้องสืบนะ ผัดเผ็ดปลาไหลน้ากรนะ สูตรสมุนไพรเรียบร้อยครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะพี่น้องนะคลิปนี้น้ากรขอลำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับการเข้าครัวของน้ากรทัพราชครับผมสวัสดีครับ